Ah, nicht zeigen, ich weiß.
วัดนี้ใช่
Pfeife, du.
ขึ้นมา โอ้ยว่อมในนะเฮหนู มือมืออุ่น
Bitte.
โอ้ยมัน ถ่ายรูปกัน หิมะตกมาจากด้านโน้นเพื่อนๆไหนล่ะ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้ตื่นเช้ามาได้รับข่าวดีได้รับทั้งข่าวดีแล้วก็หิมะตกมาฉลอง <laughs> ตกมานิดนึงตกไม่เยอะเนาะแต่กำลังตกโปรยๆแต่คงไม่เยอะหรอกเพราะว่า เราต้องดูที่พยากรณ์อากาศด้วยเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆเดินระวังลื่นนะเยตะนี่เห็นไหม ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะแต่ก็ยังดีให้เห็น ได้รับข่าวดีตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ <laughs> ตื่นมาจับโทรศัพท์ได้รับข่าวดีพอเปิดประตูมาข้างนอกโอ้ยหิมะตกมาฉลองยาย <laughs> ฉลองเยตาได้รับข่าวดี ตกไม่เยอะเนาะ ปีที่แล้วที่ยายทำบ้านหิมะนู่นเดือนกุมภาน่ะหวังว่าเดือนกุมภาจะตกเยอะนะ อันนี้ยังตก <laughs> พวดพลาดพรืบหน้ายังไม่ล้าง <laughs> หน้ายังไม่ล้างลิปสติกนิดนึง <laughs> ยะ
Nach der Werbung schauen, vorsichtig runtergehen.
แวบ
Nicht, dass du noch stirbst.
<laughs> เอเอเออีฟลิกอะ <laughs> แฟนยายก็บอกให้ยายไป ดู
Nicht, dass noch was passiert.
แฟนยายเขาบอกให้ยายลงไปดูหนังสือพิมพ์
Vorsichtig runtergehen.
แต่ว่าเดินระวังนะ <laughs> หวังไม่ใช่จะลื่นล้มนะไม่ได้
Na, nicht zeigen, ich weiß.
<laughs> วัดนี้ใช่
Pfeife, du.
ขึ้นมา โอ้ยว่อมในนะเฮหนู มือมืออุ่น
Bitte.
โอ้ยมันลื่นนะรองเท้ายายมันไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยมีอันนี้โอ้คือ ไอ้นั่นจังเลยอ่ะอันตรายเดี๋ยวยายไปเปลี่ยนเป็นเป็นรองเท้าบูทดีกว่าไม่ไหวเดี๋ยวจะเดินถ่ายคลิปด้วยเลยรองเท้ายายมันไม่ค่อยมีอะไรนะกรีบกรีบนะเรียกไม่ถูกนะยายเปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทดีกว่าเพราะว่าตรงลงไปมันไอ้นั่นด้วยมันชันด้วยนะอันตราย ไปทีนี้ไปกัน ดึงหมวกลงก่อนนะเย็น ว้าย แต่ก็ไม่เย็นเท่าไหร่นะจะบอกให้เนี่ยยังไม่เท่าไหร่ คิดว่า ลบหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าความรู้สึกมันยังไม่เย็นเท่าไหร่ อุ้ยด้านโน้นเยอะเลยนี่ นี่ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวยายจะพาขึ้นไปดูด้านโน้นนะ ขึ้นไปดู อันนี้ยังไม่มีเลยเนี่ย <laughs> ตรงที่ยายเล่นสไลเดอร์ มันยังอุ่นอยู่พื้นมันยังอุ่นมันไม่หนาวเท่าไหร่เนาะมันไม่ติดลบถ้ามันติดลบมันเดี๋ยวยายดูพยากรณ์อากาศก่อน เห็นไหมยายว่าแล้วไม่หนาวเท่าไหร่แค่หนึ่งองศาเองไม่ติดลบเห็นไหมหิมะมันตกมามันก็เลยเอ่ยไอ้นั่นหมดเดี๋ยวยายเขาขึ้นก่อนอึบอึบ อึบอึบ อึบ อึบอึบ นี่ไง แค่หนึ่งองศาตกมามันก็ละลายหมดเพื่อนๆนี่ เห็นไหม โอ้หนาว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  หนึ่งองศานะคะเพื่อนๆนี่ ขาวไปหมด <laughs> ขาวไปหมด ซูมหน่อยนึง นี่นะคะ ไป นี่นะคะ อันนี้ก็คือ อ๋อส่งมาจาก ไรสปิโรของไอ้นั่น เขาเรียกอะไรนะ บริษัทขายตั๋ว อันนี้ก็ พวกเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเบอร์ชัว เบอร์ชัวเบอร์ชัว นะ ไปเอาหนังสือเอ้ยเอาอันนี้ให้แฟนยายแล้วเดี๋ยวไปดูไก่กันดีกว่าตกไม่นานหรอกเพื่อนๆเอ่อดูแล้วเอ่อตกถึง อีกสักสามชั่วโมงก็หยุดละ เนาะ คงไม่เยอะหรอก เพราะว่าไม่ได้ตกทั้งวัน ถ้าแบบนี้ถ้าตกแบบนี้อากาศหนาวทั้งวันมันก็จะเยอะหน่อยแต่อันนี้อากาศมันหนึ่งองศามันละลายเพื่อนๆนะ นี่ นี่ หนึ่งองศาพอทนได้ เดี๋ยว เดี๋ยวไป ลงเสื้อแล้วเห็นไหม เดี๋ยวไปเก็บไข่ถือโอกาสไปเก็บไข่เลย ไปดูไก่ไปเก็บไข่เลยว้ายสวนผักขาวอยู่ เพราะว่ามันไม่มี มันไม่มีหญ้านี่ ต้องรีบถ่ายเพื่อนๆเดี๋ยวแบตเตอรี่หมด <laughs> เดี๋ยวแบตเตอรี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล่องไอ้ขาตั้งกล่องก็ ไม่มี เฮ้ย นี่นะคะ นี่ สวยเนาะ ผักเคล ปู สวยสวยสวย นี่ นี่ตรงนี้ ที่ยายพรวนดินวันก่อนนะคะ อืม ถ่ายรูปกัน หิมะตกมาจากด้านโน้นเพื่อนๆไหนล่ะ เอาละ <laughs> อย่าจะถ่ายยังไงอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะอย่าพึ่งนะ แชะไหนล่ะ เฮ้ย เย็นละ เย็นละ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะเห็นหรือเปล่าเห็นอยู่เนาะที่หิมะมันตกโปรยๆมานี่แบบนี้เออนี่เห็นไหม เก็บใบผักไปฝากไก่ก่อนโอ้ยมือเย็นนะเพื่อนๆ <laughs> เย็นมือ มือเย็นเย็นมือ เอาใบผักไปฝากไก่หน่อย บาย นี่นะคะ เฮ้ขาดไป ขาดไป สองฟอง จริงๆต้องได้เก้าอันนี้ได้แค่หก ไปเข้าบ้านเพื่อนๆหนาวละเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ว่า อีกสองสามชั่วโมง จะเป็นยังไง เห็นไหมเพื่อนๆดูออกเลยอ่ะแบบว่าเขาลงมาปุ๊บเขาก็จะเป็นน้ำเลยนี่ เขาจะละลายนะเพราะว่าอากาศมันแค่หนึ่งองศาเห็นไหมนี่ มันจะเป็นน้ำเลย ถ้าอากาศหนาวๆลงมามันจะไม่เป็นน้ำนะมันก็จะเป็นฟูๆอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นฟูๆอยู่อย่างเงี้ย แต่อันนี้มัน อากาศมันร้อนเลยหนึ่งองศานี่ก็คือว่าอุ่นแล้วไง เนาะนี่ไงเห็นไหมเดี๋ยวก็จะละลายเป็นน้ำแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆตอนนี้สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ไปหมดแล้วหิมะของยาย <laughs> แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่ละที่แต่ละประเทศหิมะมันจะเออก็เหมือนบ้านเราแห่งดูประเทศเดียวกันอยู่เชียงใหม่กับอยู่อีสานมันก็อากาศมันต่างกันอ่ะเนาะเพื่อนๆเออ นะนี่ก็จะประมาณนี้ นะ นี่ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนาะ วันนี้อากาศสูงสุดสามองศาเนาะตอนนี้น่าจะสองหรือสามองศาไม่แน่ใจเมื่อเช้าหนึ่งองศาหนึ่งถึงสามองศาอากาศวันนี้ ยายมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูแป๊บหนึ่งปะ แค่นี้แหละเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินข้าวก่อนจะเที่ยงแล้วเนาะ คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยตาด้วยนะคะเพื่อนๆเออจะได้กลับเมืองไทยแล้วนะคะเว้ยอย่าเพิ่งดีใจยังไม่บอกหรอกยังไม่ดีใจยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดอะไรจะเปลี่ยนแปลงเนาะรอลุ้นกันก่อนเนาะ เออ รอลุ้นกันก่อน